ไปดูบรรยากาศในตลาดทองคำสักหน่อยก็ดีนะฮะเพราะว่า
อ๋อ ครับ
ทองคำเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสินทรัพย์ชนิดหนึ่งที่ขึ้น
อือฮึ
อยู่กับการเคลื่อนไหวของค่าเงินนะฮะดอลลาร์สหรัฐนั้นเออเป็นหลักเลย
อือฮึ
แล้วก็ด้วยการกำหนดนโยบายทางการเงินในช่วงนี้นะ
ครับ ฮะ
ที่ก็ถือว่าเข้มข้นแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลา
อ่า อ่าใช่
คือไอการกำหนดนโยบายอย่างเป็นทางการเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะคงที่
อืม อือฮึ
นะฮะตามการคาดการณ์แต่ไอปัจจัยที่จะมีผล
อือฮึ อืม
นะฮะว่าเอ๊ะนโยบายมันจะต้องเข้มงวดขนาดไหนอย่างไรในช่วงเวลาไหนเนี่ย
ครับ
นะฮะมันก็เปลี่ยนแปลงกันอยู่ตลอดเวลานะครับ
อือฮึ
อ่ะเดี๋ยวการเคลื่อนตัวนะจะเป็นอย่างไรหลังจากนี้สำหรับราคาทองคำไปพูดคุยกับนายแพทย์กฤชรัตน์หิรัญยศิริ ประธานกลุ่มบริษัทแม่ทองสุข MTSGOLD นะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับสวัสดีครับแม่คุณหมอฮะดูแล้วในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำจากเดิมเนี่ยยืนเหนือระดับ สองพัน ได้ดีๆหลุด สองพัน เนี่ยเอ่อเกิดความกังวลเรื่องของเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกรอบในสัปดาห์หน้าเอ๊ะตรงนี้เนี่ยถือว่าตอบรับไปเพียงพอหรือยังฮะสำหรับทองคำ
ก็ พอสมควรนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ข่าวเข้ามาเนี่ย ก็มีแรงเทขายเข้ามา ไม่ว่าจาก เอช พี ดี อาร์ หรือบรรดากองทุน ทำให้ ในช่วงวันศุกร์เนี่ย ราคาก็หลุด สองพัน ลงมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็อย่างที่เราเห็นลงไปทดสอบที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ
ครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นแรงกดดันของราคาทองคำในช่วงก่อนที่จะมีการประชุมเฟด นะครับ
ครับ
ดังนั้นในช่วงสัปดาห์นี้ผมเชื่อว่า โดยภาพรวมของราคาทองคำน่าจะอยู่บริเวณนี้ นะครับ เพราะว่าก็คงต้องรอการตัดสินใจของเฟดให้ ชัดเจนว่าเฟดจะคิดอย่างไรในการขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งตอนนี้เนี่ย แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มองว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยสลึงหนึ่ง นะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องดู statement ต่อไปว่า หลังจากการขึ้นครั้งนี้แล้วเนี่ยเฟดยังมีนโยบายอย่างไร
อือฮึ
นะครับ เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
คือ พี เอ็ม ไอ เนี่ย มันออกมาดีกว่าที่คาด
อือฮึ
ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยก็เลยมองว่าโอกาสที่เฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องก็ยังมีอยู่สูงครับ
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจาก แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่มองว่าจะขึ้น ศูนย์จุดสองห้า เลยนะฮะกับราคาที่ปรับลงมาต่ำกว่า สองพัน เนี่ยนะดูแล้วเนี่ย ถือว่าตอบรับไปหมดหรือยังฮะหรือว่ามีโอกาสจะลงได้ต่อ
น่าจะตอบรับไปมากพอสมควร
อือฮึ
ที่เหลือก็ขึ้นกับ statement ของเฟด ถ้า statement ไม่ไม่เข้มงวดทองคำก็จะดีกลับขึ้นมาได้ครับ
อืมนะครับเออถ้ามองระยะกลางถึงยาวสักนิดหนึ่งฮะทองคำเนี่ยดูกรอบมันจะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ฮะคุณหมอ
เอ่อถ้ากลางถึงยาวเนี่ยกรอบมันน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ด้านบนจะอยู่ที่ สองพันกับห้าสิบ เหรียญครับ
อืมนะครับครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้ในเชิงในเชิงกลยุทธ์นะฮะในระยะสั้นๆเนี่ยก่อนที่เฟดจะมีการประชุมในช่วงของประมาณสักสัปดาห์หน้าตรงนี้ฮะในกรอบของการเก็งกำไรในทองคำในในช่วงระหว่างนี้จะแนะนำยังไงดีครับ
เอ่อกรอบตอนนี้ยังแนะนำให้เข้าซื้อบริเวณนี้นะครับเพราะว่าเป็นบริเวณที่ลงมาต่ำแล้วก็ลงมาทดสอบบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยสามสิบวัน ฉะนั้นบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยน่าจะเป็นกรอบที่เข้าซื้อส่วนหนึ่งได้ นะครับเพราะว่าก็เป็นโลเดิมที่เคยรับอยู่
อืมครับ
นะครับอย่างไรก็ตามก็ต้องบริหารความเสี่ยงตามไปว่า ถ้ามีคอมเมนต์อะไรแรงๆซึ่งธรรมดาเนี่ย ก่อนการประชุมเฟดหนึ่งสัปดาห์เนี่ยประธานเฟด
อืม
โดยมารยาทแล้วก็ควรจะไม่ ไม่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 คอมเมนต์ใดๆครับ
อืมอืมอืมนะครับครับครับ
อืม อ่าคุณหมอเดี๋ยวทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งคือในแง่ของค่าเงินเนี่ยก็คงจะเป็นไปตามการกำหนดนโยบายในช่วงนี้นะครับแต่ถ้าเอาภาพใหญ่ในเรื่องของ เอ่อเหตุการณ์มันจะมีเหตุการณ์อะไรไหมหลังจากนี้ที่ทำให้ทองคำนั้นอาจจะมีราคาปรับตัวสูงขึ้นอีกต่อจากนี้
เอ่อภาพใหญ่เนี่ยก็ต้องขึ้นกับตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่จะออกในช่วงต้นเดือนหน้านะครับ
ครับ
ถ้า ค่า inflation หรือ ซี พี ไอ เนี่ยยังปักหัวลงได้ ต่อเนื่องเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำ รวมไปถึงเรื่องการจ้างงานที่ในเดือนนี้ออกมาเนี่ยมันอ่อนแอลงถ้าการจ้างงานตกลงมาอีกเนี่ยนะครับ ก็จะบ่งถึงภาวะเศรษฐกิจที่เริ่มอ่อนตัวลงเช่นเดียวกัน ฉะนั้นในตัวเลขเศรษฐกิจของเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดในการที่จะ ขึ้นราคาทองคำหรือไม่ขึ้นอย่างไรครับ
อืมอ่าแล้วอย่างพวกเอ่อความรุนแรงหรือพวกวิกฤตการณ์ทางการเงินอะไรเหล่านี้เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นในอนาคตมันจะมีผลอย่างไรต่อทองคำ
แน่นอนถ้าเป็นเรื่องวิกฤตทางการเงินเนี่ยมันจะเป็นผลบวกต่อราคาทองคำเพราะว่านักลงทุนก็จะหนีจากสินทรัพย์เสี่ยงมาที่ทองคำที่เป็นเซฟเฮเว่น นะครับแต่ว่าโดยภาพตอนนี้เท่าที่ดูดูเนี่ยก็ดูแล้วจะสงบไปหมดแล้ว นะครับก็น่าจะไม่มีอะไรก็ไปรอดูคอมเมนต์ของเฟดกับตัวเลข ซี พี ไอ เป็นหลักครับ
กราบขอบพระคุณครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ